สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่เขื่อนใหม่นะครับ เขื่อนที่กำลังสร้างอยู่ เดี๋ยวตามไป เขื่อนที่กำลังสร้างอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ อยู่หมู่บ้านแกงเกี้ยงนั่นเองจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอเขมราฐนะครับ บรรยากาศที่นี่ก็ดีมากนะครับนะช่วงเย็นๆนะหลังจาก4 โมงไปนะครับ แดดไม่มีบรรยากาศดีมาก ตอนนี้เขาก็กำลังเริ่มสร้างนะครับ เริ่มสร้างได้เยอะแล้ว นะครับ น่าจะได้เกินครึ่งทางแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศกันนะครับ ว่าเขาสร้างไปถึงไหน ไปพร้อมกันนะครับผม ปึ๊ด นี่ครับคือทางลงนะครับผม เป็นดินเป็นทราย ยังเป็นดินเป็นทรายอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จ แต่ไฟด้านล่างนี้น่าจะเสร็จแล้วนะครับ มือไม่นิ่งนิดนึงนะต้องขออภัย เราไปดูกันนะครับว่า ทางลงบันไดจะเป็นลักษณะไหน นี่คือบันไดทางลงนะครับ ตอนนี้กำลังทำบันไดทางลง แต่ว่าน่าจะยังไม่เสร็จ น่าจะยังไม่เสร็จเต็มที่นะครับ แต่ก็ถือว่าลงได้แล้ว ถือว่าลงได้แล้วครับตอนนี้ ภาพก็ประมาณนี้นะครับ ข้างบน มีเด็กๆชอบมานั่งเล่นช่วงเย็นนะครับ ถ้าผมเป็นเด็กผมก็มานั่งเหมือนกันนะ เพราะว่า อากาศมันเย็น บรรยากาศมันดี นะครับ เป็นวัยรุ่นนี้ก็คงจะแบบว่า เห็นขั้นบันไดอย่างนี้นะ อาจจะนั้นแบบว่ามีนั่งจิบเบียร์เย็นๆชิวๆนะครับ ริมแม่น้ำโขงนะบรรยากาศดีครับ พอดีบ้านผมมันติดกับริมแม่น้ำโขงพอดีก็เลยจังหวะมันเลยโชคดีนะครับ นี่คือทางลง นะ ลงไปสุดนู่นเลยก็จะเป็นคล้ายๆ ทะเลทราย เป็นหาดทรายพูดง่ายๆนะครับ เป็นหาดทราย หาดทรายที่นี่เขาจะเป็นทรายที่ละเอียด เป็นทรายละเอียดนะครับ เป็นทรายละเอียด เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับผม เดี๋ยวผมขอแบบเรียวๆเลยแล้วกันนะ คือถ่ายแบบเรียวๆกันไปเลยนะครับ จริงๆอยากจะไปตัดต่อนะ แต่ว่าอยาก ทำเป็นเรียวไปเลยนะ ผมไม่มีคนถือกล้องให้ ถ้ามีคนถือกล้องให้มันก็ดีนะครับ จะได้ทำคลิปได้ง่ายขึ้น ให้ลูกชายลองถือให้แต่ว่ามือเขาสั่นมาก <laughs> ก็เลย ไม่สามารถที่จะให้เขาทำได้ เพราะว่ากลัวคนดูจะเวียนหัว แค่ผมจับมือผมยังสั่นเลยนะ ถ้าเด็กจับนี่จะขนาดไหน นี่คือเรือนะครับ เรือกำลังมานะครับ คือเป็นหาดทรายเลยนะครับ เป็นหาดทรายเลย ทรายละเอียดนะท่านผู้ชม ดูได้เลยครับ ทรายเขาเป็นเม็ดละเอียดเลย บรรยากาศโดยรอบนะครับ ผมขออนุญาตตั้งกล้องแล้วกัน ผมก็อยาก คุยไปด้วย นี่ตอนนี้ก็อยู่กับลูกชายกับ ภรรยานะครับ จะบอกว่าบรรยากาศที่นี่นะครับ ช่วงลมก็ลมแรงนะครับ ช่วงลมก็ลมแรง แล้วไม่ใช่ลมแรงธรรมดา แรงแรงนะครับ ลมแรงมาก แรงแรงเลย นะครับ ช่วงไม่มีลมก็คือไม่มีเลย เงียบกิ๊บ ลมก็เงียบกิ๊บไปเลย ถ้าช่วงฝนก็ฝนตกหนัก น้ำขึ้นหนัก น้ำขึ้นหนักไปถึงข้างบนเลยนะครับ ทีนี้เสียงเรืออาจจะดังนิดหน่อย ต้องขออภัยนะครับ ตอนนี้ก็สร้างได้ เท่าที่มองดูนี่น่าจะได้ระดับหนึ่ง <laughs> พ่อใหญ่เอิญวะพ่อใหญ่เอิญ ที่มองดูนะก็คือสร้างไปได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ ผมจะซูมขึ้นไปจาก ด้านล่างขึ้นมาข้างบนนี่ดู โอ้ สูงพอสมควรเลยนะครับ สูงพอสมควรเลย ถ้าที่นี่จัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวคงจะดีนะครับนะ นักท่องเที่ยวรู้จัก นะครับ มีการขายมีตลาดมีอะไรเงี้ยน่าจะดีนะผมว่าวิวบรรยากาศที่นี่ดีมาก นะครับ มันจะได้ดูแบบคึกคื้นหน่อย คึกคื้นมีตลาดมีอะไรอย่างเงี้ยนะ มีนักท่องเที่ยวมีอะไรเงี้ยผมว่า โคตร work เลยสำหรับ เขื่อนใหม่ บ้านแก้งเกี้ยงนะครับ ทางบ้านใต้เขาเรียกกันทางบ้านใต้นะคนที่นี่เขาจะเรียกกันทางบ้านใต้ ถ้าที่นี่มันคึกคืนอ่ะถ้าเสร็จแล้วมันเกิด เขาเรียกอะไรอ่ะ มีนักท่องเที่ยวมีตลาดมีอะไร ขายอย่างเงี้ยนะแล้วมีนักท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะคึกคืนน่าดูเลยที่นี่ อันนี้คือแนะนำโดยความชอบส่วนตัวผมนะ ไหนๆก็สร้างขึ้นมาแล้วก็ให้มันดูคึกคืนหน่อยนะครับ อย่างน้อยมีรีสอร์ทอย่างเงี้ย มีรีสอร์ท เล็กๆก็ได้นะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้พัก อย่างน้อยต้องมีแล้วแหละต่างชาตินะครับ ต้องมีนะครับ เพราะต่างชาติที่นี่ เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ที่อำเภอเขมราฐ ดูทางเดินขึ้นไปนะ รู้สึกเดินแล้วเหนื่อยเลยเหนื่อยใจ <laughs> ไม่เหนื่อยใจเหนื่อยร่างกายด้วยครับนะตอนลงไม่เท่าไหร่นะครับ ตอนขึ้นเนี่ยลำบากสุดแล้วครับ วันนี้ผมก็มารีวิวได้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็ว่ากันไปครับ ฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ด้วยกันนะ จาก อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีครับผม ฝั่งนี้จะเป็นสปปลาวนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นไทย โอเคครับ ขอจบ รีวิวแต่เพียงแค่นี้แล้วกัน จากเขื่อนใหม่นะครับ บ้านแก้งเอียง บ้านแก้งเกี้ยงนั่นเอง สวัสดีครับ